สวัสดีครับ มาพบกับพี่เต้นะครับในรายการ KiccKChannel นะครับผมหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นไปไม่ได้เลยครับ ก็ต้องเปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่นะครับผมก็เป็นอะไรเนี่ยอยู่ในกล่อง โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นลายสันๆด้วย โอ้โห เมสซี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดีไซน์มาใหม่สวยงาม ว้าว สวยมากๆครับหยิบออกมาก่อน อุ๊ย มีอะไรแถมมาให้ด้วย โอ้โห แถมพื้นเสริมนะครับผม ในนี้ต้องเป็นพื้นบางแน่เลย นี่พื้นหนานะครับ พื้นเสริมมีนะครับ รอบนี้มีพื้นเสริมให้ด้วยนะฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ย ยังไม่หมดแค่นั้นครับเพื่อน ถุงตาเมสซี่ครับ เป็นถุงตะข่ายนะครับผม ระบายความเหม็นนะฮะ แล้วเป็น sling bag ครับ สะพายได้ นี่ครับ นะฮะ เอามาวางคู่กันเลย โอ้โห จับดูน้ำหนักเบามากเพื่อนๆ นี่เลยมาวางเรียงกัน โอ้ของแถม นะฮะ โอ้ยอย่ามาบังสิ งามแบบเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยู่ในมือของพี่เต้เรียบร้อยนะครับผม New Messi นะครับ ให้ดูรอบๆเลย สัมผัสแรกที่จับนะครับพี่เต้ให้ความรู้สึกว่า เบามากๆนะครับ เบากว่ารุ่นเดิมครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ นี่เรื่องดีไซน์ดูหน้าตาแปลกไปนะครับ ดูทรงดูบานขึ้นจะไม่เว้าช่วงกลางนะครับสังเกตจะตรงกันเลย นะครับ แต่ชุดปุ่มคล้ายๆของเดิมนะครับ เดี๋ยวพี่เต้วางตัวเก่าก่อน มาดูตัวใหม่ กันก่อนว่ามีอะไรบ้างให้อะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนของ Upper นะครับผม Upper ตัวนี้นะครับก็เป็นเทคโนโลยีงานทอครับ Agility Knit นะครับ เป็นการทอขึ้นมานะครับ การทอของเขาเนี่ยจะทอในลักษณะแบบรังผึ้งนะครับ ผมเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่รังผึ้งตัวนี้จะเห็นชัดนะฮะตัวนี้ถูกเคลือบไว้นะครับ นะฮะกันงานทอด้านในครับ แล้วก็ตรงงานทอนะครับจะมีนูนต่ำไม่เท่ากันนะครับ เพื่อเพิ่ม นะครับสัมผัสในการดูดบอลจับบอลนะครับ แล้วตรงนี้พี่เต้จับมีความรู้สึกสากและหนืดมากๆเลย อยากเทสจริงๆนะครับทำไมที่เขาทำมาเป็นรังผึ้งนะครับทำไมเขาถึงเป็นรังผึ้งเพื่อนะฮะยืดหยุ่นได้รอบทิศทางไงครับเพื่อนๆซ้ายขวาหน้าหลัง 360 องศาให้ยืดตามเท้าได้อย่างไวโดยคอนเซปต์ของเขาก็คือ Zero Wear In นะครับสวมใส่สบายครั้งแรกตั้งแต่ลองเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปลองกันนะครับ นะฮะ งานทอตัวนี้ครับ Agility ก็คือ มันรองเท้าเมสซี่ครับ ความรวดเร็วโฉบเฉี่ยว ฉวัดเฉวียวนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนข้อนะครับ สังเกตว่าข้อตรงนี้จะตัดสั้น เป็น low cut นะครับ เพราะว่าเมสซี่เนี่ยเขาขอหน่อยคือว่าเขาชอบล็อกเลี้ยงครับเพื่อนๆ ขอหน่อยนะครับ ให้เขา ล็อกหลบได้อย่างใจนะครับ แล้วก็เชือกเป็นสไตล์ซิกแซกนะครับ เดี๋ยวนี้เชือกจะเป็นสไตล์แบบนี้หมดฮะทำเรียบติดรองเท้าเลย แล้วมาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็น ลิ้นนะครับแบบ solo tongue นะครับ ลิ้นตรงนี้จะติดกันมียางยืดติด ช่วงแรกใส่อาจจะลำบากหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็เดี๋ยวว่าไป test feeling ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ดูด้านใน ตรงด้านในนะครับก็จะเป็นวัสดุนะครับกำมะหยี่นะครับ ก็หนืดดี ติดกับถุงเท้าน่าได้ดีเลย เดี๋ยวก็ feeling เดี๋ยวก็ ไป test กันนะครับ <laughs> ให้ดูวัสดุด้านใน การเย็บสวยงาม มาดูชุดพื้นนะครับ ชุดปุ่มนะครับ มีชื่อเรียกว่า Agility ก็คือความเร็วเร็วครับ Traction 7 ปุ่มนะครับ ตรงช่วง 7 ปุ่มเนี่ยจะเป็นปุ่มสามเหลี่ยมนะครับนะฮะแต่ก็ ในก็คล้ายๆเหมือนของชุดเก่า นะครับผม แต่ว่าชุดพื้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่เต้ตื่นเต้นครับ กลับมาใช้ Sprint Frame นะครับ มี ลักษณะความเบาและยืดหยุ่นสูงนะครับ บิดงอได้นะฮะ ตามใจชอบเลยนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับเขาจะให้พื้นบางนะครับ พื้นชุดพื้นบางเหมือนตัว F50 นะครับที่เคยให้มา แล้วก็ชุดพื้นหนามาเปลี่ยนนะครับเผื่อเจอพื้นสนามแข็งๆนะครับ หรือว่าคนชอบที่soft ๆนุ่มๆหน่อยนะครับ ตัวชุดปุ่มนะฮะมาดูชุดปุ่มจะเป็นสามเหลี่ยมไว้เน้นจิกออกตัวกลับตัว หัวกับท้ายนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกลมนะครับผม นะฮะก็สรุปเลยว่าชุดพื้นกลับมาใช้ Sprint Frame น้ำหนักเบาหวิวนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มก็เป็น Energy Agility Traction นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกลมหน้ากลมหลังนะฮะ ก็เหมือนเมสซี่ปิ้นนั่นแหละ <laughs> นะครับ แต่ว่าให้ความเบานะครับ มันจะเบาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับ เปรียบเทียบระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ด้วยนะครับ ไปชั่งกันเลย เรามาเทียบน้ำหนัก 2 ตัวนี้นะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ในเวอร์ชัน15 นะครับ แล้วก็ในเวอร์ชัน 16.1 ครับ นะฮะพี่เต้ก็จะใช้ไซส์มาตรฐานนะครับ 42 265 JP 8 UK 8ครึ่ง US นะครับ แล้วก็พี่เต้จะชั่งน้ำหนักเทียบตัวแผ่นรองนะครับ ก็ถ้าตัวนี้จะเป็นพื้นบางนะครับ ตัวนี้พื้นบาง ตัวนี้จะเป็นพื้นหนานะครับ ว่าน้ำหนักจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่เต้ขอชั่งตัวเดิมก่อนนะครับ โอ้ยังไม่เปิด เปิดก่อนสิ เริ่มต้นที่00นะครับ ตัวเก่าจะอยู่ที่ 218 กรัมนะครับ ไซส์เดียวกันนะครับ 8.5 US เหมือนกัน 8 UK 42 ไซส์มาตรฐานนะครับ พี่เต้ใช้ไซส์นี้ประจำนะครับ อย่าลืมสีนี้ด้วยนะ ตอนนี้เราโปรโมชั่นอยู่นะครับ 2 สีนี้นะครับ ก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ โฆษณาโฆษณานะครับ และนี่ตัวนี้พื้นบางนะครับ ลงไปแล้ว เบากว่าเดิมเยอะเลยครับเพื่อนๆ ว่าแล้วจับแล้วมันเบาๆ 188 กรัมนะครับผม นะฮะ พื้นหนักกันบ้าง พื้นหนา ห่างกันนิดเดียวนะครับ 190 กรัมนะครับ ไม่มากนะครับสำหรับคนที่นะครับที่ไปเจอพื้นแข็งๆนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใส่ของในส่วนของพื้นหนาได้นะครับ มันก็จะซับแรงกระแทกได้ แต่ถ้าใครเจอพื้น soft ๆนุ่มๆนะครับ หรือว่าเคยชินนะครับพื้นแผ่นบางๆนะครับ ก็กลับมาใส่พื้นบางได้นะครับ ส่วน feeling การสวมใส่เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลอง test กับพี่เต้กันเลยนะครับ ไปกันเลย เมสซี่ 16.1 อยู่ในเท้าของพี่เต้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวพี่เต้จะวนให้ดูนะด้านข้างว่าใส่แล้วเป็นไงนะครับ ชุดปุ่มยืนเต็มเท้ามากๆนะครับ แล้วก็ส่วนกลางเท้าก็ล็อกดีนะครับ แต่ช่วงแรกที่สวมใส่อาจจะมีรัดๆช่วงนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็รับได้ครับ แต่มันยืดตามเท้า และสังเกตนะฮะทรงมันบานเสมอกันเลยนะครับ แล้วมันยืดตามเท้าครับเพื่อคอนเซปต์ Zero Wear In ยืดตามเท้าของเพื่อนเลยนี่บานเลยไม่ต้องมีล็อกมีอะไรเลย แต่ว่ามันจะ รู้สึกแน่นๆช่วงนี้นิดนึง แต่พอรับได้ครับนะฮะ ช่วงช้ำนะฮะ พี่เต้ก็จะใช้ไซส์ 275 นะครับ9ครึ่ง US 9 UK ครับ 43 เศษส่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เต้จะกดให้ดูนะครับ หัวเหลือนะครับ ปลายเหลือ นะฮะดูแล้วโอเวอร์ตั้งแต่มาเลยนะครับ ก็มาลองใหม่ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะฮะแนะนำให้ลองนะครับ อย่ายึดไซส์เดิมเป็นหลักนะครับ พอพี่เต้จะใช้ 275 test ตลอดเพื่อเช็คว่าด้านหน้าจะเป็นยังไงนะฮะการงอตัวของชุดพื้นครับแล้วพี่เต้ลืมบอกไปนะครับ ด้านขวาพี่เต้ใส่เป็นชุดเป็นพื้นหนานะครับคอมฟอร์ตด้านซ้ายจะเป็นชุดพื้นบางนะครับ ซ้ายกับขวายืนแล้วขวามันจะรู้สึกแน่นๆหน่อยว่าเพราะว่าแผ่นรองมันดันขึ้นมา แต่ทางซ้ายเนี่ยสบายเลยถ้าชุดพื้นบาง แต่ว่าในเรื่องของปุ่มเนี่ยมีอาการยันนิดนึงแต่พอรับได้ครับ แล้วก็ช่วงส้นนะครับไม่ลื่นหลุดแล้วก็จ้ำจ้ำโอเค ยืนเต็มเท้าดี เพราะว่า คือตอนนี้พี่เต้ไม่รู้สึกบีบเลยนะครับ และสวมใส่สบายมาก แต่ว่าตอนใส่นะฮะต้องปลุกปล้ำกับมันนิดนึงนะครับผม นะเต้ลองเลี้ยงบอลโอ้โหบอลโลก ไม่ใช่บอลโลกสิบอลยูโรนะฮะ 2016 ลองเลี้ยงบอลถึงบอลเอาง่ายๆเลยนะฮะก็สัมผัสหนืดกับเท้าดีนะครับ แล้วก็ ช่วงพื้นงอใช้ได้นะครับไม่บีบไม่เจ็บแล้วก็ช่วงทัชชิ่งนะครับจับดู มีความนุ่มแล้วก็รู้สึก ถึงเท้าได้ไวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับก็มาที่ร้าน KiccK Shop ของเราได้นะครับผมสีสันเงี้ยแวววาวนะครับ หรือติดต่อนะครับด้านล่างนี้เลยครับเจ้าหน้าที่รอตอบเพื่อนๆอยู่นะครับนะฮะ มาลองกันเลยดีกว่า วันนี้พี่เต้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสปิน บ๊ายบาย